โปรเฟสเซอร์เชื่อกู
<laughs> ผลก็เคลียร์ของวัคซีนเนี่ย เตละบัมบัมบัมบารัมบัมบัมบาราบัมบัมบัม แค่แป๊บน่ารักกับใครได้ไหมเว้นในฉันคนเดียวได้ไหม มีตัวเนี่ยมีตัวเนี่ยมีตัวเนี่ย ตัวอะไรตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวเธอหรือเปล่า โอ้เบบี้ โจโจ แค่ห้ามน่ารักกับใครอย่างนั้นน่ะเว้นในฉันคนเดียวได้ไหม อยากขอ <coughs> โป๊กไม่โดนโป๊กไม่โดน ก็แต่ผู้สาวบ้านอื่นอยู่ที่ใดเจ็บอยู่นะ ต่อไหนก็ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด เท่าคืน กูไหม
Nope.
ฮันแน่กูรู้ ป่ามา บ้านคุณอยู่ที่ใด คุณจะนี่ไปต่อให้ใดให้ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สา
ต้องติ่มอะเป็นกูติ่มนะ
ว
ป่ามาป่ามากูติ่มเนี่ยว่ะหลอกไว้อะ
ระวังป่ามันอยู่นุ้ยเคาน์เตอร์แก๊งนะเอ้ยระวังตายนะเฮ้ยได้นะสวยดี ป่ากู
โอ้ไม่โดน
หิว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  ตีไปตีไปเออ
โอ้โห
สวยแล้วสวยแล้ว
เจอสกิลลุงบาไหม
มันจะสลาย เจอ <coughs> ควรฉันขอบคุณและให้กับไปไหนวะภู
ว่า
เวลาคีบอ่ะ
เอามานา
ฉันไม่ต้องการใครอีก
ไม่ไปเอาเอามานาเอาของ
เออจะกลับบ้านใช่ไหม
หมดเว็บเนี่ยกลับแล้ว
เออ
What the fuck
ต้องทำตัวเองคนสุขในสุขงามตอนแล้วว่าที่โลกนี้มีกี่ชื่อ
นู่นจะกระดอนวะ
เอาดิภูภูเอาภู ตี แป๊บเดียว มีแฟดเปล่า
เจอ เจอไม่มี
มีแฟดนี่ไม่แฟดตีวะ
ไอ้เฉยแม่งแฟดก่อน
กูตายฟรีเลยมึงเล่นหย่องจังวะเพื่อน
โอ้ไม่โดน
มึงจะตายนะเล่นงั้นอะ
แตก
ตายละ
ไม่ได้อะไรด้วย
ได้
เฮ้ยได้เว้ยสุดยอด
มึงเล่นหย่องอ่ะมึงอย่าหย่องดิเพื่อนกล้าหน่อย มาต้องเสียใจเลย ไหนสวยงามต่อไปบางทีโลกนี้มีคนอย่างเธอ
ยำยำล็อกได้เหรอ
คนโชคดี ทุกคำกวี
เชื่อแม่งไป
ในสดงามหลากหลาย ชื่อเธอไม่โดน
ใครเข้ามาวะ
ที่
สุดท้าย
ตลก
เมื่อวานหายไปไหนมาวะไอ้กล่อง
ไว
ตลก
เออ
นั่งแซด
ชักว่าวเหรอ
นั่งดูดเหล้าดูดยา
ชักว่าวเฉยไอ้เหี้ย
ห้องเบคอน
กูนั่งฟังเพลงแล้วเขินอยู่เพลงที่กูแชร์ในตอรี่อ่ะ
นั่งแซดอะไร
ไม่
ไม่ไม่ไม่
เขินสัตว์อ่ะเพลงนั่งน่ารักสัตว์อ่ะ
ไม่ใช่เพลงหรอกกูรู้
เพลงไอ้เหี้ย
ซอสเกาหลี
โดนแล้วน่ะ
คนอย่างมึงมันเชื่อไม่ได้ไอ้กล้อง
โดนคีบ
แล้วก็
เพลงน่ารักเก
เออิ
น
เลี้ยงบ่อย
น่าจะแพงกว่านี้
เฮ้ยมันจะบวกกันนะเนี่ยโอ้โหเตรียมตัวเพื่อนเลิฟ
ๆเออ รออยู่กูรออยู่เบื้องหลัง
มึงอยู่ใกล้ๆกูหน่อยดิเฮ้ย
เนี่ย
หลังขนาดนั้นมึงเข้ามายิงไม่ทัน
เดี๋ยว
อันนี้
มึงแฟดใส่แทงอ่ะนะ ตีตีตี
อืม
ตีตีผู้ตีตี
ยำยำมัน
มีสิ
ยำยำเกาหลี
มีสิ
กูเอายำยำหรือนิชชิน
เอายำยำอะไรไม่ชิม
เอ้ยนี่ไง ห้าสิบแต่นั้นห้าสิบ
เฮ้ยไม่โดน
ไหนนะ
อะไรเพื่อน
อยากกินชาเหรอ
วู้ฮู้
ที่แม่ชอบสั่งไงมาม่า ยำยำที่มันรสซอส
อยากกินชา
แต่มันไม่รส
ซื้อดิ กินได้แล้วฉีดแล้ว
จริง
ฉันนึก
<coughs> เขาบอกว่าสามวัน
เธอ
เออเล่นอยู่อะไร
เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร
นิชินนิชิน
ฉันได้หรือไม่
ไม่ได้
รอหน่อยนะเฮีย
ไม่มีชินมาม่าหมูสับ
ไม่บินอะไรบ้างเกียร์บอลลักคู
เธออย่าไปบอกรักใคร
ลึก
เป็นไร
มึงหายปวดแขนยังกูแบบ
หายปวดเพิ่งหายปวดเลยน่ะ
มาม่าหมูสับ
แบบไม่รู้สึกเฮียอะไรเลยอ่ะเหมือนวันปกติอ่ะ
นอน นอนเสร็จแล้ว เพิ่งหายปวด
กลับกูกลับ
เมื่อวานอ่ะนะ
วันเนี้ยแบบไม่รู้สึกเลยเลย
เมื่อเมื่อเมื่อวันนี้ตื่นมาปวดตอนเช้าอ่ะนอนไปตื่นหนึ่งตื่นมาหายแล้วนะแต่ก็ยังปวดอยู่ดีอะ
กูตื่นแบบหมุนหมุนแขนเล่นอ่ะแบบรู้สึกเหมือนแบบไม่ปกติอ่ะแบบแขนแม่งโคตร ปกติ
ตอน
ก็ยังปวดอยู่ดีอ่ะ
ตอนนี้กูหายแล้วแป๊บเดียว วันสองวันก็หาย
ก็ยังมีปวดปวดอยู่อ่ะ
แต่ยังไม่แตะกล่องที่
กูไม่กูไม่ปวดเลยแบบไม่รู้สึกเลยเลย
รอดูยังยังเดี๋ยวรอดูเข็มสอง
เธอ ใจอย่าเพิ่งไปบอกรักใคร
สองน่ามีอะไร
รอฉันได้หรือไม
รอกล้องได้หรือไม่
่
อะไร
อ้าวหวาด
อ่ะ
เธอ
ทอง
เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยว
<laughs>
หมูสับ
อืม
รอกล้องได้หรือไม่วันที่กล้องต้องขึ้น
ไอ้ชิ้นนี่กูเดี๋ยวนะนี่เกมนี้มันเน้นฟาร์มคนบอยอะ คีปโคตรต่
อ๋อ อ๋อ
เหี้ย เน้นคีปเน้นคน
เยโด
อะไรวะ
ฮะ
เยโดอะไรวะ
ไอ้เชี่ยนี่มันก็
ยังไง ดาราจีนมาวะ
ทำไม
หลี่ยุ่นตีเจ้าชายนักเปียโนถูกจับเพราะซื้อบริการโสเภณี
สีจิ้นผิงเหรอ
ยุ่นตีหลี่ยุ่นตี
ไอ้สีเจิ้ง
<laughs> กูดูสีจิ้นผิงซื้อบริการ
ใครวะ ใครวะ
ไอ้นั่นไอ้ประธานาธิบดีเก่าของจีนนะ ไปผู้
ไม่ อดีตดารา
อันนี้แหละเพื่อน โอ้ เหี้ยแตกกลางแล้วประเทศกู
เจ้าภูสีจิ้นผิงมันคือประธานาธิบดีเก่าของจีนปะ
ปัจจุบันเพื่อน
ปัจจุบันเลยเหรอยังไม่ปลดอีกเหรอ นึกว่าปลดแล้วนะ
ไอ้ปลดเนี่ยกูไม่รู้แต่ไม่น่าปลดหรอก
เอาเพื่อน สองนัดสองนัด อืมไม่ได้
เดี๋ยว skill W แม่งปากูไปครึ่งหลอด
เฮ้ยมันมันทำทรงเข้าเนี่ยมีตัวจะมาเนี่ย
อืม
อุ้ยภูมี ดับเบิลยู วะ
มี
เอาดิ
อืมไม่โดน
อะไรอ่ะ
แม่งแฟดด้วยแม่งแฟดฟรี
ตีตีภู สวย กดโล่ให้กดโล่ให้ตีตีภูภูตี
วัด
สวยเพื่อนตีต่อตีต่อ
ต้มมั้ง
skill ช้าไปอ่ะ
อย่าไปหยองเว้ยอยู่อยู่อยู่กับกูอย่าไปหยองกูเป็นบาม
กูดาว ไอ้คำพูดนี่แหละที่กูกังวลเลยอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยอย่าไปหยองนี่กูเล่นบามอ่ะ กูตายแทนมึงได้เลยเพื่อนมึงไม่ต้องห่วง
เออ ผมพูดอย่างนี้ทุกคนอ่ะกูตายก่อนทุกครั้งอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยถ้ามึง
ไม่ได้ดูถูกมึงนะกูเป็นอย่างนี้ตลอด
ถ้ามึงยืนหลังกูไม่เป็นไรหรอกแค่ยืนหลังกูชี่ก็พอไอ้น้องรัก <laughs> อะไรวะ
เชี่ยมันทำไมมันทำไมไม่โป๊กกูโดนบ่อยจังวะ รักไหนอ่ะโดนทุกครั้งเลย
มันมันเป็นรักกับเพื่อน มึงแล้วมึงเป็นจินอ่ะมึงจะเอา
ไม่โป๊กโดนทุกครั้งอ่ะ
skill ไหนไปหลบไป
เกียวฟอส
เออ
เออมึงกดกับฟอสหลบหลบ
จะบอยคุณบาท
skill เลย
มึงกลัวไม่น่าโป๊กเลยอ่ะ
ไม่ต้องกดหรอก
กูเคยนะกูกดกูเคยกดนะเกียวฟอสอะกดลง
แต่มันก็โป๊กแรงแหละไอ้เหี้ย มันก็น่าหลบอยู่นะ แต่ว่าเกียร์ฟอสก็ก็เก็บไว้หนี skill สำคัญดีกว่าวะ
ก็ใช่
เลยกูเก็บไว้ล่า
น่าแต่กูไม่ได้เอาไว้ลบล้างไงอะนะกูลบกับซียูนี้
อ่ะสรุป ulti ก็คนก็เข้าใจไอ้เหี้ยอยู่แล้ว อันนี้
น่าจะออกได้หลายๆอันอ่ะดี
นั่นก็คือเจ้าบ่าวเก็บไว้แบบน่าจะกดได้สามที
อีแรงจัด
ไอ้เหี้ยมึงเลิกเล่นเถอะ เอ ดี อ่ะไอ้มึงไปเล่น เอ ดี กันทุกเล่นอ่ะ
ไอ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 ดีพิวๆก็คือแบบพวกวีเลยก็ไม่ต้องเล่นกันแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเก็บวอตก็สามทีอ่ะปักปักปักไอ้เหี้ยอย่างกาติอาลีอ่ะ
แล้วแล้วมีกระสุนออกด้วยไอ้เหี้ยสามทีปักปักอันนี้เลยใช่เลย
อาลีอาลี
ใช่เลยอันนี้เลย
ไม่ได้เรื่องเลย
มันสู้ซึ่งหน้ากูไม่ได้หรอกรักอะ
อยากกินกะหรี่อะ
โอ้เขวนชานะเขวนชานะโยอยู่แล้ว คือเพื่อนไม่จริง
สวัสดีครับ
อันสมาชิกชมรม
สวย สวย
คนชอบผีคนชอบผีโอ้
นัดเดียว
จบยัง
จะละ ตัน
เขาจะพูดอะไรอ่ะเออ
เอาดิ เออ
พูดอ่ะ
เออสวย
เออ
โอ้เซตอยู่อีก กูโดนอีก ให้ก่อนหน่อยเพื่อนรัก
มีตัวไปล่างวะมีตัวไปล่างวะ
ให้ก่อนหน่อยเพื่อนรัก อ๋อ
เซ็ตเหรอวะ
เฮ้ยมึงแหลมเกิน
ที่ก็เซ็ต
support อ่ะไอ้เหี้ยเล่นดีๆดิ
มึงเปล่ามึง support ไหม
เออดิ กูเองอ่ะ เฮ้ยจะตายจะตายให้ได้อุ้ยสวย
รูทแม่ง
คิดหน้ามันแรงนะแต่แม่งห้าวชิบหายเลยไอ้เหี้ย เลือดพระเจ้าตากมันพุ่งพล่านนะ อ๋อ your best part
กอง
โอ้โห
ฟาร์มคีไม่ถนัดฟาร์มคนเนี่ย
best part If you love me want you
ต้องหาฟาร์มคนแล้วไอ้ เนี่ย
If you love me want you say something If you love me want you want you want you If you love me want you say something ลองตายนะกูไปช่วย
คนละกัน
เจ้าล่าง
เออ
ตายไม่ได้ไอ้เหี้ย
ร้อยเก้าสิบ ร้อยหนึ่ง
สวย
เออ
ล่างเต็มเลย
เอาโยนี้ได้ก็สุดยอดแล้ว
ล่างเต็มเลยล่างเต็มเลย
ก็ชนะละ
ใจเย็นมันจะมีเวโก้กับเวนอยู่ที่แรงรักด้วยไอ้เหี้ย รักแม่งแรงแต่กำเนิด
วีเอโก้ไม่ง ยอดเยี่ยม วีเอโก้เซตเซตแม่งก็
แต่ไม่ถึง
แม่งก็ลวกกูอีก
เฮ้ยเฮียเวนโบเนติ โอ้โหอยู่นี้ คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน
ไม่โดนเลยเวน เหี้ยเอ้ย
ตัวฉันคงถูกลืมเฮ้ยเจอเจอ
สุดท้ายแม่งว่าวอีก
แปด
แม่งแฟดเลย
ต่อ
คุยกัน
โดนไอ้วีเอโก้วีเอโก้
เพราะว่า อะไร
เฮ้ย
ถึงได้เปลี่ยนใจ
วีเอโก้เนี่ย เออ
ช่วยช่วยเขียนหน้าหน่อย โอ้ โหต่อเพื่อน เพื่อนเลิฟ แต่ไปเพื่อน ดีดัน
โอ้ไม่ได้แฟดเลยนะเนี่ยอืม
ดัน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 
อ่ะไอเวน
ช่วยหน่อยหน่อยช่วยหน่อย
นี่
ตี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  ดันเดียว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 กูมาตี โอ้เออดีมากเพื่อนรัก ต้องเล่นอย่างนี้แหละ
นี่แหละคาแรคเตอร์มาคาแรคเตอร์มามันก็อุ่นใจได้แล้ว
ตีป้อมเลยตีป้อมเลย ตีป้อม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 
ทีมกู
ตีป้อมไว้ไม่ต้องสนใจกูตีป้อมไว้
เหี้ยเกียร์จัดแต่พวกอย่างคนอย่างมึงไง
ถึงเธอเล
เดียเป็น
ยแต่ไม่ถึง อย่างคิดทุกวันนั้น
แม่งเสียงว่ะ
ไม่เขาเพราะรักกันเพียงเพียงจะยิ้มเธอสักครั้ง จำได้ไหม ฉันที่ยังอภัย ฉันอยู่ทุกครั้ง
What the fuck โอ้โหแม่งอันติเพื่อเพื่อหยุดรีคอร์กู
ความทรงจำนั้นทำให้ฉันคิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอมังกรตัวท้ายฝั่งนู้นต้องเอาให้ได้
เยี่ยมเลย
ดวนดวนไอ้ยนเปิดแล้วเสียมังกร อ้าว
ไอ้เกิร์กไอ้เกิร์กไม่เป็นไรหรอก
เจ็บ
อ้าวเสียมังกร
แพ้เลย
อ้าวมังกรตัวสี่โอ้ใช่มังกร
เป็นเฮียอะไร
เดี๋ยว เนี่ย
คึกคึก
เห็นเห็นกูเห็น
กูโดนเยอะไปเลยคึก
กูว่าอยู่วันนี้มึงเล่นไว
ไม่ใช่กูว่าไม่พอดอนหรอกเพราะไฟเซอร์อ่ะกูอ่ะ
ไอ้กูไหล ไหลยาว
กูว่าไงนะ
เพราะไฟเซอร์เชื่อกู
<laughs> ผลก็เคลียร์ของวัคลีเนี่ย ที่มีเราเรื่อยมาแค่นึกภาพตอนนั้นฉัน
หนีด้วยเหรอวะ
กูกำลังข้างรักเพลงอยู่แบบว่าเพลงมันน่ารักมากแต่ไม่มีใครนะ ไปสองทีแฟนแล้วแฟนแล้ว
พี่แชร์ตอนนี้ก็ว่าแล้วนะ
ใช่ใช่เพลงน่ารักมากชอบมาก แบบฟังแล้วแบบอยากส่งให้แฟนอะ
เหี้ยไม่ตายโอ้หลักไม่ตายไอ้เวน
แต่แต่ไม่มีแฟนนะแต่อยากส่งให้แฟน
รีบหาเลย
เอาชิดกูยิงให้หน่อยเพื่อนเพื่อนเลิฟ
เจ็ด
ยิงให้หน่อย สองนัดสามนัดสามนัด ไปโก้มา
ไอ้เชี่ยเอ้ยเมื่อกี้
มาล่าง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 อย่าพึ่ง
รักไม่ตายเฉยเลย
ไม่โดนนะเฮีย ยากหน่อยน้องยากหน่อย ตายแล้วกูไปแล้วนะ เจอกัน ทั้งทั้งที่รู้มีคนชอบผีมากมาย เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ถ้าพี่มองมาสักเอ้ยเคียร์หน้าเหี้ยเกินไป
มัน มันเล่นง่ายแล้ว โอเคน่าห้าวเกิน
ไอ้เหี้ยหนึ่งวีสามไอ้พ่อเป็นเฟเกอร์เหรอ
What what that
โอ้กูแตกไอ้เหี้ย
ตายหมดอ้าวแพ้
โอ้
ไอ้เหี้ย
กูกูไม่ได้เล่นโง่
ไอ้เฟเกอร์ไม่ห้าวเท่ามึงเลย
เหี้ย
What what that
มึงเห็นเขาเล่นในเวิลด์เขาเล่นอย่างงี้เหรอวะ
ต้องมองเจอมีน้ำตา
ไม่ก็ไม่มีเคียหน้าด้วยโอ้ วาย
ไม่เป็นไรอย่าไปจำวันจำเริ่มใหม่ จีจี
แต่กู ตรงโง่เป็นตัวพังงอด
จีจี ซับดิฟ ไอ้เหี้ย ไม่ต้องกลัวอะไร เสียใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครอง เขาเกมมาฮือฮือเหี้ยเขาเกมมา
อะไรกินข้าว
เออเขาเกมมาอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งเฮี้ยอะไรกูเรียบร้อยเลยจะแดกแล้วน่ะใส่จานเรียบร้อยแล้ว
ไอทิ้ง
เอ้ยกินข้าวก่อนนะ
ไอทิ้ง
ไป
เออใครทิ้งใครทิ้ง
ไปเมื่อก่อนนัดนึงกินข้าวกัน
พี่บอกแล้วหนูมันกลืนได้ไอ้เหี้ยกลืนไป กลืน
เหี้ย
ห้ามคายกลืน
เนี่ย
ว่าไม่ได้ใช้ข่าวแล้วนะไอ้เหี้ย
<laughs>